โรคแพ้อาหารในเด็กคืออะไร โรคแพ้อาหารนะคะ คือการที่เด็กๆรับประทานอาหารบางอย่าง แล้วเกิดอาการผิดปกติขึ้นมาค่ะ สามารถเกิดขึ้นได้ตั้งแต่เด็กแรกเกิดจนถึงอายุ 6 เดือน เขารับประทานนมแล้วมีภาวะแพ้นมวัวก็จะมีอาการได้ค่ะ ในกรณีเด็กที่อายุ 6 เดือนขึ้นไป เริ่มอาหารตามวัยแล้วนะคะ กินอาหารบางอย่างแล้วก็มีอาการแพ้ได้ค่ะสำหรับการแพ้อาหารนะคะ จะมีอยู่ 2 ชนิดด้วยกันค่ะ ชนิดแรกคือชนิดเฉียบพลัน และชนิดที่ 2 คือชนิดเรื้อรังค่ะ ชนิดเฉียบพลันนะคะ ก็คือเด็กจะมีอาการทันทีหลังจากที่รับประทานอาหารเข้าไปแล้วเพียงไม่กี่นาทีค่ะ อาจจะเป็นผื่นลมพิษ หรือว่ามีอาการตาบวม ปากบวม หรือบางคนมีอาการเหนื่อยหอบ หายใจมีเสียงวีดได้ค่ะ ส่วนในกลุ่มเรื้อรังนะคะ จะเกิดจากการที่เด็กรับประทานอาหารเข้าไปแล้ว หลังจากนั้นภายในระยะเวลาเป็นวันหรือว่าเป็นสัปดาห์ แล้วก็จะมีลักษณะอาการมีผื่นเรื้อรังตามตัวนะคะ หรือว่ามีอาการหายใจคลืดคลาดได้ค่ะ ภาวะแพ้อาหารเนี่ยถือว่าอันตรายเหมือนกันนะคะ ในกรณีคนที่เป็นภาวะเฉียบพลันหรือว่าแพ้รุนแรงเนี่ยอาจจะมีภาวะช็อกหรือว่าเสียชีวิตได้ค่ะสำหรับอาหารที่ทำให้เด็กๆแพ้ได้บ่อยนะคะ ก็ได้แก่โปรตีนในนมวัว ไข่ขาว หรือว่าจะเป็นถั่ว แป้งสาลี แล้วก็อาหารทะเลต่างๆค่ะ อย่างเช่นกุ้งกับปูค่ะ วิธีการป้องกันไม่ให้ลูกแพ้อาหารนะคะ เริ่มตั้งแต่คุณแม่ตอนที่ตั้งท้องเลยค่ะ ควรจะทานให้ครบ 5 หมู่ตามปกติ เพื่อให้ลูกในท้องได้พบกับสารอาหารหลายๆชนิด เมื่อลูกเกิดขึ้นมาแล้วนะคะ หมอแนะนำว่าควรจะรับประทานนมแม่ดีที่สุดค่ะ เมื่อเข้าสู่อายุ 6 เดือน และเด็กต้องเริ่มรับประทานอาหารตามวัย เราควรจะให้เด็กเนี่ยได้รับประทานอาหารที่มีโอกาสแพ้น้อยก่อนค่ะ ได้แก่ ไข่แดง เนื้อหมูเนื้อไก่ ผักใบเขียว พวกนี้จะมีโอกาสแพ้น้อยค่ะ ถ้าหากว่าคุณพ่อคุณแม่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับลูกน้อย สามารถโหลดแอปพลิเคชันหมอคู่คิดส์แล้วสอบถามเข้ามา มีคุณหมอและคุณพยาบาล ตอบคำถามตลอดทั้งกลางวันและกลางคืนเลยค่ะ